ครับนี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ อันนี้จะ เป็นขั้นตอนใส่ ใส่กันกัดนะครับ ใส่กันกัดรองเท้านะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ทุกข้างเลยนะครับใส่ทุกข้างทุกคู่เลย นี่นะครับใส่ตรงตรงนี้นะครับ ใส่แบบนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเริ่มเริ่มเริ่มต้นนะครับ นี่ครับใส่แล้วก็อันนี้ก็ต้องกลับออกมา ใส่แบบนี้นะครับไม่ไม่กัดครับใส่ทำรองเท้าที่นี่นะไม่กัดแน่นอนครับ ยังไงก็ไม่กัดนะครับเพราะ เพราะเสริมของน้ำให้อย่างหนาเลยครับดูครับ เสริมตรงนี้นะครับฟองน้ำตรงนี้ หนาหนาเลยครับ รับรองไม่กัดครับ รับรองครับใส่นุ่มสบายไม่กัดนะครับ ที่นี้รับสั่งทำ สั่งตัด สั่ง จำนวนมากก็ทำให้นะครับสั่งคู่เดียวก็ทำให้ครับที่นี้รับสั่งตัดรองเท้านะครับ เน้น ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับ เน้นเลยนะครับสีดำ รองเท้าใส่รับปริญญา ใส่ทำงานใส่ในงานพิธีต่างๆนะครับ มาสั่งที่นี่เลยครับรับรองไม่ผิดหวัง ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมแล้วก็เห็นแล้วก็เข้าไป เข้าไปทักในร้านรองเท้าคัชชูร้านวิเชียรเลยนะครับที่นั้น เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับรอลูกค้าอยู่ ไปคุยราคาคุยไซส์คุยอะไรก็ คุยกันได้ที่นั่นเลยนะครับ ว่าลูกค้าต้องการไซส์อะไร ไซส์พิเศษ ที่นี้มีไซส์พิเศษด้วยนะครับ พิเศษใหญ่กับพิเศษเล็กนะครับ พิเศษเล็กก็ ถึงเบอร์สามสิบสามนะครับพิเศษเล็กๆเลยครับพิเศษเล็กๆตั้งแต่เบอร์สามสิบสามถึง สี่สิบห้า สามสิบ เอ้ย สี่สิบหกนะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ยุโรปสี่สิบหกนะครับใหญ่สุด ท่านผู้ชมท่านใดหารองเท้าใส่ยากๆก็ที่นี่เลยครับ รับรอง ที่นี่มีทุกไซส์ครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็อันเป็นเสร็จ เสร็จแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ